อืม อืม กรอบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมากินสละอินโดค่ะ นี่วันนี้เราจะมากินสละอินโดนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้กินมาเป็นเวลานานแล้วเนาะนี่เป็นครั้งที่สองนะคะ เราจะมากินดูว่ามันเหมือนที่เราซื้อที่เอ่อเราไปเที่ยวไหม อันนี้เราซื้อที่ไทยนะคะเนาะเราก็จะมาชิมดูนะคะว่ามันเหมือนกันไหมมาค่ะทุกคน นี่เราแกะออกมาแล้วนะคะ นี่ อืมลูกโตมากเลยนะคะ มาค่ะ เราจะมาชิมกันดูนี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าลูกใหญ่ขนาดไหน นี่สละอินโดค่ะ มาค่ะทุกคนเราจะมาชิมดูนะ เดี๋ยวนะคะ เราจะเทออกก่อนเนาะ อืมลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คล้ายๆกับสละบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าของเขามันจะลูกใหญ่นะคะ เนี่ยลูกใหญ่มาก เนาะ น่ากินมาก เราเคยกินครั้งครั้งแรกนะคะ ที่เราไปเที่ยวเนาะแล้วมันมันจะมีรสชาติแบบ ไม่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่มันจะกรอบเนาะแต่เราจะมาชิมดูว่าพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ของอะไรอะของ สละอินโด มันไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นของของที่ไหนยังไงเนาะ <laughs> เราก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วกัน แกะยากนะคะ เปลือกของเขามันก็ค่อนข้างที่จะแบบก็แข็งนะ แข็งมาก หรือว่าเป็นที่เราแช่ตู้ไว้ เราแช่ตู้ไว้ด้วย ดูใกล้ๆค่ะ แตกกระจายเลย <laughs> นี่ เราจะมาชิมดูนะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยเหมือนที่เราเคยกินครั้งแรกเลย มันจะกรอบนะคะ กรอบมากๆ แล้วก็หวานนิดๆ อร่อยค่ะ อืมเราชอบน้ำจิ้มนะ เราจะจิ้มแบบน้ำจิ้มด้วย อืม อือหือแซ่บ กินไม่ต้องแบบจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะคะ ก็อร่อย เพราะว่ามันจะหวานกรอบนะคะ ไม่มีรสเปรี้ยวเลย อืมเราชอบเผ็ดนิดๆ แล้วก็เค็มนิดๆเนาะ เพิ่มรสชาติเราก็จะทำทำแบบน้ำพริกนะคะ มาจิ้ม อืมหวานหอมอร่อย อืมเมล็ดของเขา อืม อืม กรอบ กรอบอร่อย เคี้ยวกรุบกรุบกรุบอืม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 อร่อยมาก อืมแบบนี้กินเพลินเลยนะคะ กินไปแบบกิโลสองกิโลไม่รู้สึกอิ่มเลยถ้าแบบนี้นะคะ รสชาติของเขาแบบเพราะมันกรอบและอร่อย กินได้ไปเรื่อยๆเลย ลูกที่สองแล้ว จะบอกไว้เลยว่า ปากอิ่มแต่ท้องไม่อิ่มนะคะ <laughs> ไอ้ท้องอิ่มแต่ปากไม่อิ่ม ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันอร่อย อืม อืม เม็ดโตเม็ดใหญ่ นี่ อืม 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 แต่ละเม็ดของเขา อือ อืม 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 หอม ไม่หวานมากค่ะ แต่ไม่มีความเปรี้ยว อืม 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 สับ อืม ดูได้ค่ะ ตั้งใจแกะไปตั้งนานนะคะ ไม่ได้กดวิดีโอ <laughs> Oh my god อืม แต่วันหน้านะคะ จะรีวิวเสาวรสนะคะ เสาวรสพันธุ์สีเหลืองเนาะ ซื้อมายังไม่ได้รีวิวเลย แต่มันมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นของข้าวหอมละมุนมาก อืม ตั้งใจแกะมาก เล็บจะพัง แต่ดันลืมกดวิดีโอ <laughs> ดันลืมกดวิดีโอ อืม อืม เนื้อขาวละมุน ถ้ามีความเปรี้ยวนะคะ เล็กน้อยจะดีเลย เพราะเราชอบกินเปรี้ยว เปรี้ยวด้วยเนาะ ไม่ไม่ใช่ว่าเปรี้ยวมากเนาะ ชอบกินแบบ หวานติดเปรี้ยวเล็กน้อยเนาะ มันจะอร่อย ตอนนี้มันหวานแล้วก็กรอบอย่างเดียวนะคะ แต่ก็อร่อยมาก หวานนิดๆ กรอบอ่าแต่กรอบมากนะคะ ไม่เหนียว ร่อนดี อืม อืม ลูกนี้ใหญ่มากเหมือนกัน ใหญ่ทุกลูก ลูกนี้ก็ใหญ่มาก เหมือนกันนะคะ ใหญ่ทุกลูกเลย อืม มาเราจะมาแกะลูกนี้อีก กินหมดหลายลูกแล้วเห็นไหมคะ <laughs> บอกเลยว่าชอบ ชอบมากผลไม้ชนิดแบบนี้นะคะ อืม อือหือ เปลือกของเขาบางมาก โอ้ยฉันเจ็บเล็บ อืม อืม มันอาจจะเป็นที่เรา เอาเข้าไปในตู้เย็นนะคะ หรือมันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เนาะ เราไม่รู้ แต่ว่ามันแกะยากมาก มัน เปลือกมันจะแข็งๆเนาะ มันเหมือนกับเราไปแช่ข้างในตู้แล้วแบบ มันทำให้เปลือกของเขาแห้งอะนะคะ อืม อืม แกะจนเจ็บเล็บไปหมดแล้วเนี่ย อืม อืม อืมอืมอืม โอ้โห อืม นี่ อืม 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 เอาไปยำน่าจะอร่อยนะคะ ยำสละ หรือจะลองทำดูทำเป็นเอ่อ ยำสละกุ้งสดนะคะ อืม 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 บอกคำเดียวเลยว่าอร่อยนะคะ อร่อยจริงๆ อืม กรอบ อืม อืม มาค่ะ เราจะมากินลูกสุดท้ายนะคะ อืม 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 อันนี้แกะไม่ค่อยยาก อืม เพิ่งจะชมว่าแกะไม่ค่อยยาก <laughs> อืม มาช่วงท้ายๆของเขาแกะ ค่อนข้างจะแบบ ยากหน่อย ว่าแล้วจะไม่ชม <laughs> ชมแล้วเป็นแบบนี้ทุกครั้ง อือหือ นี่ อืม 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 มาต่อเลยมาสวย อืม ได้ยินเสียงความกรอบเขาไหมคะ อืม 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 ลูกนี้เปรี้ยวนิดๆอืมอร่อย โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย